ชี้ช่องรวย
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ Business Line and Life นะครับก็มีข้อมูลข่าวสารการลงทุนมาฝากท่านนักลงทุนเช่นเคยวันนี้พบกับผมไพโรจน์ สุนทรโชติครับวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็แกว่งตัวอยู่ในแดนลบนะครับขณะนี้นะครับล่าสุดนะครับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดเก้าสี่ จุดด้วยกันนะครับปรับตัวลดลงไปนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่เปิดตลาดนะครับดัชนีก็ยังแกว่งตัวอยู่ในแดนลบนะครับผมสำหรับหุ้นนะครับหลักๆที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดครับ เอ โอ ที ครับอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ครับเปลี่ยนแปลงปรับลบไปนะครับบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับอันดับสอง พี ที ที อันดับสาม เอส ซี บี นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของตลาดวันนี้เป็นยังไงบ้างพบกับนักวิเคราะห์ท่านแรกครับคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์สวัสดีครับคุณเอกภาวินครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ครับ
ครับผมวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์นะฮะก่อนจะหยุดสามวันวันนี้ภาพตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับภาพตลาดก็เห็นว่า เห็นว่าแกว่งแคบๆนะครับ
ครับ
มาตั้งแต่ใน ในภาคเช้าละ
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าถือว่าดีนะ เพราะว่ามัน มันเป็นก่อน long weekend ใช่ไหม
ครับ
กับพี่เปลี่ยนมันจะอาจจะมีแรงขาย
ครับ
ออกมาบ้างนะ แต่ว่าก็ก็ถือว่าวันนี้ภาพเออไม่ได้แย่มากเป็นการแกว่งแคบๆนะครับเหตุผลก็จะเป็น
ครับ
ที่ว่าวันนี้จะเห็นหุ้น Big Cap ไม่ค่อยขึ้นไหวเลยนะครับ
ครับ
อย่าง เอ โอ ที เนี่ยก็ขึ้นมาจน ห้าสิบ บาทละ แล้วก็ชะลอตัวลงมานะครับ
ครับ
เพราะนั้นตลาดมันเลยมันออกออกในทางเอ่อเคลื่อนไหวแคบๆเพราะหุ้น Big Cap เอ่อไม่มีสักตัวเลยที่แบบมีการ active หน่อยนะครับ ส่วนหุ้นขนาดกลาง ถึงเล็กลงไปก็จากปกติที่มีมีแรงขายเกือบทั้งหมดเลย ตอนนี้ที่มีบางตัวเริ่มเริ่มบวกสลับขึ้นมาได้บ้างนะครับ มันก็มีทั้งบวกลบค่าเข้ากันไป
ครับ ครับผม
ก็เลยทำให้เซตออกมาในรูปแบบก็คือการการแกว่ง
ครับครับ
แคบๆทั้งวันใน <coughs> ทั้งวันในวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าถามว่า สัปดาห์หน้าเป็นยังไงเนี่ย ก็มองความจริงภาพรวมก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อาจจะมีการการดีดสลับขึ้นมาบ้าง แต่ว่าผมว่าก็คงจะอาจจะตื้อๆประมาณสักใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับว่าบวกลบสักประมาณ
ครับ
สองจุดนะครับ ก็คือประมาณ
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดสี่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่าดีหน่อยก็คือ หนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับ
ครับครับ
แต่ก็มองน่าจะกรอบบนจำกัดบริเวณเนี้ย เพราะว่าถ้าหาปัจจัยหนุนให้ ดัชนีจะจะจะปรับตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยถ้าพึ่ง Big Cap แบบเออสลับกันมาในแต่ละวันประคองเซ็ตมันก็แค่เป็นตัวประคองนะครับ
ครับ
แต่จะเห็นปัจจัยหนุนเข้ามาเนี่ย ให้ดัชนีขึ้นได้ต่อเนื่องเนี่ยยังไม่มีนะครับกลับกันเนี่ย
ครับ
ยังต้องระวังในส่วนของปัจจัยลบนะครับมีอะไรบ้างอย่างเช่นอันแรกน้ำมันดิบนะครับก็มองผมมองรอบนี้อาจจะเห็นประมาณสัก สี่สิบเหรียญนะ
ครับ
สำหรับราคาน้ำมันดิบเพราะนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยกดดันกลุ่มพลังงาน
ครับ
ให้ปรับตัวลงได้ต่อนะครับอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่สองก็คือ
อืม ครับ
ฟันโฟเหมือนกันนะครับจากที่เงินบาทเริ่มเปลี่ยนทิศทางมาเป็นอ่อนค่าละนะครับ
ครับ
ตัว ที่มันกระทบ เป็นต้นเหตุก็คือในตลาดพันธบัตรนะครับยิวพันธบัตรจะเห็นว่ายิ่งเป็นในฝั่งของ
ครับ
ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ คือเทรนดอกเบี้ยเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ครับ
อย่างเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยมานานแล้วแล้วก็ล่าสุดเห็น อี ซี บี นะครับก็จากรายงานประชุมครั้งล่าสุดรอบก่อนอ่ะบอกว่าก็เตรียมที่จะเหมือนกับว่าลดนโยบายผ่อนคลายทางการเงินเหมือนกันมันก็เลยทำให้ มองไปว่าดอกเบี้ยมันจะเริ่มปรับขึ้นละยิวพันธบัตรก็เลยปรับสูงขึ้นขณะที่บ้านเราเนี่ยยิวพันธบัตร
ครับ
ยังเร่งตัวไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นมันยังมีส่วนต่างมันแคบลงเรื่อยๆนะครับประเด็นนี้แหละจะทำให้เงินบาทมันอ่อนค่านะครับ
อืม ครับ
ทำให้ โตเนี่ย อันแรกก็คือเอาบาทเป็นทางจากแข็งเป็นอ่อนนะครับก็
ครับ
ยังไม่เข้ามาเพิ่มในบ้านเราหรือว่ากลับกันมีอยู่ก็จะออกไปก็ได้นะครับก็เลยเป็นปัจจัยอันที่สองที่มองกดดันก็คือด้านของฟันโฟต่างชาติที่จะกระทบต่อเซ็ตนะครับส่วน
อืม ครับ ครับอืม ครับ
ตัวที่สามเนี่ยก็งบกลุ่มแบงค์นะครับที่ออกมาใน ในส่วนของ สัปดาห์หน้านะครับที่
ครับ
เริ่มรายงานงบมาละผลการดำเนินงานก็ดูทรงตัวนะครับเมื่อเทียบกับในไตรมาสหนึ่งเพราะนั้นตัวช่วยมันก็
อืม
หวังกลุ่มแบงค์เป็นตัวช่วยว่าผลงานฟื้นตัวเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนนักนะครับก็เลย
ครับ
กลับกันเนี่ย บางตัวที่ขึ้นมาเยอะนะครับ
ครับ
อาจจะเริ่มโดนแรงขายละที่ขึ้นมาเยอะคือ
อืม
K-Bank กับ บี บี แอล นะวันนี้เห็น K-Bank ก็เริ่มเริ่มเป็นสีแดงละนะครับ
อืมครับ
มันก็ระวัง sell on fact ด้วยเพราะว่าโอเคคือ ในกลุ่มแบงค์เนี่ย ภาพผลการดำเนินงานยังทรงตัวนะครับแต่ก็จะมีตัวโดดเด่นก็คือตัว
ครับ
K-Bank กับ บี บี แอล นะที่
ครับ
เรามองว่า มันจะโดดเด่นกว่ากลุ่มแต่ว่าสองตัวนี้มันขึ้นมาละเพราะฉะนั้นกลับกันให้ระวัง
ครับ
sell on fact มากกว่านะครับหรือว่ายิ่งถ้าเกิดว่างบจริงออกมาเราไม่ได้ดีเท่าตลาดคาดการไว้เนี่ย
อืม
มันก็ โดนแรงขายเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะออกมาในทางเอ่อออกมาตามคาดก็เสมอตัวไปแต่กลับกันให้ระวังในทางที่เป็น
ครับ
negative surprise ที่ออกมาไม่ได้ตามคาดเนี่ย
อืม ครับผม
ก็จะเป็นปัจจัยกดดันด้วยนะครับแล้วถามว่า เอ่อถ้าไปมองครึ่งปีหลังว่าผลการดำเนินงานกลุ่มแบงก์มันจะมันจะฟื้นตัวชัดไหมก็ยังบอกว่ายัง ยังต้องรอความชัดเจนกว่านี้ก่อนก็เลยมองว่า ตัวเม็ดเงินยังจะไม่น่าเข้ามาเยอะในกลุ่มแบงก์เพราะว่า คิว สอง ยังไม่ดีแล้วก็ครึ่งปีหลังมันก็ เหมือนกับว่าสัญญาณที่มันจะ ทำให้ฟื้นตัวชัดๆก็ยังไม่มีนะครับเพราะ loan growth ก็ยังต่ำรวมถึงปัจจุบันการบริโภคเนี่ยก็ถ้าดู ตัวเลขต่างๆเนี่ยนะครับมันแสดงถึงภาพของการชะลอตัวนะครับเพราะงั้นก็
ครับ
เอ่อเป็นสามประเด็นนะครับที่มองจะกระทบเซ็ตให้ฟื้นจำกัดแล้วก็โอกาสตัวลงผมมองแนวรับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเห็นสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับ
ครับ
ที่เป็นแนวรับ
อืม
แรกก่อนและอาจจะมีการ rebound ขึ้นสลับอย่างมีนัยยะนะครับ
อืม ครับ
ก็ ภาพตรงนี้ก็น่าจะเป็นการการลดพอร์ตไปก่อนหรือใครลดพอร์ตไปแล้วเยอะแล้วถึงเงินสด เพิ่มเข้ามาเยอะแล้วเนี่ย เอ่อถ้าเป็นจุดซื้อเนี่ยรออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกครั้งหนึ่งถ้าตามคำแนะนำผมนะ
อืมครับผม
นะครับส่วน ส่วนตัวหุ้นนะครับพี่ก็ตอนเช้าเราแนะนำออลลี่ไป
ครับ ครับผม
ครับเอ่อก็ยังดูให้ดูกรอบล่างอยู่ สิบสามจุดเก้า ถ้าเกิดว่าไม่ต่ำกว่าเนี่ยมองก็ยังจะ สามารถถือได้อยู่นะครับใครที่ซื้อไปแล้วแนวต้าน
ครับ
target มองจุดสูงเดิมก่อนที่ประมาณสิบหกบาทครับผม
เท่าไหร่นะฮะ
ต่ำกว่าสิบหกบาทครับพี่สิบหกบาทแล้วก็ถัดไปประมาณสิบแปดบาทนะครับเดี๋ยวพอถ้ามันขึ้นจริงแล้ว
สิบหกบาทนะฮะ ครับผม
เอ่อพอเริ่มถึงเราจะอัปเดตให้อีกทีละกันนะครับแต่ว่าวันนี้ให้ดูมอนิเตอร์กรอบล่างไว้ก่อน
อืม
สิบสามจุดเก้า นะครับต่ำกว่า
สิบสามเก้านะครับผม อ่า
ต่ำกว่าเป็นสัญญาณลบนะครับพี่
ครับ อืม
ส่วน ตัวที่ ตอนนี้คือ trading แต่ถ้าตัวที่ซื้อถือได้เป็นระยะกลางขึ้นไปหน่อยเนี่ยก็ยัง เน้นที่สามตัวนะครับใครมีอยู่ก็ถือต่อได้นะครับคือ บี อี เอ็ม นะครับ
บี อี เอ็ม นะฮะ
เอ่อ ไอ อาร์ พี ซี ใช่ครับพี่แล้วก็ตัว แซด สามตัวนะครับที่เป็นการซื้อถือหน่อยตามทิศทางในส่วนของภาพผลการดำเนินงานนะครับ
ครับ ครับ
ที่เอ่ออย่างตัว แซด เนี่ย คิว สอง ชะลอตัวแต่ว่า เชื่อว่าใน คิว สาม หรือว่า คิว สี่ นะครับไปจนถึงปีหน้าเลยเนี่ยน่าจะเป็นภาพผลการดำเนินงานที่
ครับ
น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงรอแรงเงินงบสองที่ชะลอตัวจะมีการพักตัวบ้างนะครับก็ไม่ได้แปลกแต่อย่างใดนะแต่ว่าภาพรวม
อืม ครับ ครับ
น่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ
อืม
ส่วน ไอ อาร์ พี ซี เนี่ย ที่เด่นๆเลยเนี่ยจะเป็นจะเป็นผลการดำเนินงานใน ในปีหน้าที่จะเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่า
ครับ
ตัว margin เนี่ยมันจะดีจาก อันแรกก็คือตัวโครงการ ยู เอส วี นะครับซึ่งแม้ตอนนี้ยังยังต้องปรับปรุงแก้ไขบาง
ครับ
จังหวะที่การผลิตอาจจะไม่ได้ออกมาตามที่คาดคือน้อยกว่าคาดแต่เขาก็อยู่ในส่วนของการปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับซึ่ง
ครับ
เชื่อว่าที่สุดแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำได้ตามเป้าหมายนะครับ
อืม
ช่วยภาพของ margin ที่ดีขึ้นแล้วก็ค่าการกลั่นก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับก็
ครับ
จะเป็นภาพหนุนผลการดำเนินงานในในปีหน้านะครับปีนี้อาจจะอาจจะ ชะลอเล็กน้อยแต่ปีหน้าน่าจะ ปรับขึ้นมาได้ดีเลยก็เลยให้เป็นซื้อถือเช่นเดียวกันเพราะว่ามูลค่าพื้นฐานยังไม่แพงครับผม
ซื้อถือนะฮะอืม ครับอืม
ส่วน บี อี เอ็ม เนี่ยก็
ครับ
ถ้า story ระยะสั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ของเดือนสิงหานะครับที่จะเดินรถไฟฟ้าเชื่อมสถานีเตาปูนบางซื่อนะครับ
อ่าครับผมอ่า
มันจะช่วยดึง traffic นะครับให้คนมาใช้บริการเยอะ แล้วก็ความคืบหน้าโครงการลงทุนภาครัฐตรงนี้ก็น่าจะได้ประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับโดย
อืม
ในส่วนรถไฟฟ้าเนี่ยคาดว่า สายต่อไปที่จะเข้าคอรอมอพิจารณาน่าจะเป็นสายสีม่วงใต้นะครับซึ่ง
ครับ
บี เอ็ม ก็ได้ประโยชน์ที่เดินรถสายสีม่วงไว้อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเซนิเมนต์เชิงบวกครับมีความคืบหน้าใน
ครับ
ประเด็นนี้เข้ามานะครับก็เลยเน้นเป็นสามตัวนี้
อืมครับ
ซื้อถือได้
ครับ
นะครับส่วนเล่นสั้นคือออลินะครับ
ออลิเล่นสั้นนะฮะอืม
ไปที่ใช่ครับผมไปที่ตัวซีรีส์ ยูนะครับ
ครับ
อาจจะเห็นกันขึ้นมาบ้างแถวประมาณเก้าร้อยเก้าสิบจุดนะครับ
ครับ
แต่ก็มองน่า จะเป็นแค่ดีระยะสั้นนะ
ครับ
ยังมองที่จะปิดก็คือบริเวณ สักประมาณเก้าแปดหก เก้าแปดห้านะครับสำหรับคนถือ
ครับ
short อยู่อาจจะแบ่งปิดตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ เอ่อเข้าใจว่าตลาดมันเปิดแคบอยู่นะครับก็ถือไว้ก่อนได้ครับผมตัวซีรีส์ยูสำหรับคนที่
ครับ อืม
ถือ short ตามที่ผมแนะนำไปนะครับ
ครับ
ทองคำก็เหมือนเดิมเวซีน่าจะเป็น open long ครั้งหนึ่งน่าจะเห็น spot gold ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญครับผม
ถึงหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ถึงหนึ่งพันสองร้อยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
อืมอืมแต่ว่าทองช่วงนี้ก็ลงมานิดนึงนะคุณเอกภวินนะ
ครับผมแต่ว่ามองผมว่ามันเป็นช่วงท้ายละผมว่าอาการที่ลงมาหลุดพันสองอาจจะเป็นแค่ระยะสั้นเพราะฉะนั้น
อืม
ความจริงเป็น คนที่อยากซื้อลงทุนเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสนะถ้าเห็นทองหลุด พันสองร้อยเหรียญลงมาผมว่ามันจะเป็นแค่ระยะสั้นภาพรวมเนี่ยมอง
อืม
น่าซื้อลงทุนโดยเฉพาะทองคำแท่งเนี่ยนะครับซื้อเก็บได้ครับผมแต่ว่าเป็น
ครับ อืม
Gold Future เนี่ยอาจจะรอ รอจังหวะภาพของใกล้ๆพันสองแล้วค่อย ค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งตอนมาลงมาใกล้ๆครับผม
ครับ อืมครับ คุณเอกภวินมีคนถามนิดนึงหุ้นบ้านปูครับผมเมื่อเช้าที่คุยกันเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ ครับ ครับบ้านปูครับก็มองผมว่าเป็น น่าจะเป็นแค่ดีดระยะสั้น rebound นี่แหละครับ
ครับ ครับ
ก็คือ แนวต้านมองที่ประมาณจาก มองที่ประมาณสักสิบหก สิบหกบาท
สิบหกนะฮะ
อืมนะครับสิบหกบาท
อืม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่
ตอนนี้สิบห้าแปดครับ สิบห้าบาทแปดสิบ
สิบห้าแปดอ๋อผมเป็นว่าพอดีผมอยู่ข้างนอกนะครับคือแนวต้านเนี่ยสิบหกสองสิบหกห้าที่เหลือเต็มที่ประมาณสิบหกเจ็ดจำได้ละ
ครับครับ ครับ
ที่ เอ่อบอกไว้ตอนเช้าหรือว่า
เมื่อเช้าครับใช่ใช่
ช่วงเที่ยงใช่ที่คุณพิมอนครับผมครับประมาณผมว่าดีประมาณในที่สิบหกถ้าเป็นเลขกลมๆก็สิบหกห้าบวกลบ
ครับ ครับ
ยี่สิบตังค์ละกันมันจะวิ่งประมาณสิบหกสามถึงสิบหกเจ็ดที่แนวต้านอยู่ตรงเนี้ยผมว่าอาจจะเป็นแค่ดี
ครับ อืม
rebound ระยะสั้นก่อนครับ
ครับผมอ่า
ครับ
นี่ก็เป็นช่วงท้ายๆของตลาดแล้วนะอีกสักพักหนึ่งก็ตลาดจะปิดแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าหยุดสามวัน
ครับ ครับ
ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมครับคุณเอกภาวินครับ
ก็เอ่อตอนนี้ตอนนี้ตลาดก็ผมว่าอาจจะเล่นยากเหมือนกันนะครับก็
ครับ
เอ่อถ้าเกิดว่ารอจังหวะที่ดีกว่านี้หน่อยก็คือเราก็ควรจะ เป็นลักษณะของ เอ่อของการ ถือเงินสดไว้หน่อยดีกว่ารอจังหวะที่เหมาะสมแล้วค่อยเข้าใหม่นะครับ trading ก็ควรจะมีจุด
อืม
stop loss ด้วยนะครับอย่างที่แนะนำไปออรีก็คือถ้า สิบสามเก้า ต่ำกว่ามันก็ไม่ใช่ละนะครับ
ครับอืม
แต่จะดูผิดทางหรือว่ายังปรับตัวลงได้ต่อครับผม
ครับครับ
ครับ
ได้ได้ได้โอเคขอบคุณครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอันนั้นก็เป็นความเห็นจากคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะฮะก็ยังแนะนำนะครับว่าช่วงนี้ให้ควรปรับพอร์ตนะครับแล้วก็ถือเงินสดไว้จะเป็นดีที่สุดนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับหุ้นตัวหลักๆครับก็ยังเป็น เอ โอ ที ครับบ้านปูตอนนี้อยู่ สิบห้าบาทแปดสิบ นะครับ บวกมา สามสิบ สตางค์นะครับผม พี ที ที ครับสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับบวกมานะครับ สี่ บาทนะครับผม เอส ซี บี นะครับราคาที่เดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะครับดัชนียังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดห้าเก้า จุดนะครับปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดศูนย์ห้า จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทนะครับเดี๋ยวในช่วง